สวัสดีครับแอ๋วนุ แฟนเพจ นี่ครับนี่มาพบมาพ้อกันเมื่อนี้ครับ อยู่ท่ามกลางป่าเขาโอ้พ่อเกี่ยวพอดีเลย <laughs> เอารถมาส่งพี่น้องครับมาส่งท่าน FC อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ อยู่อำเภอหนองงัวซ้อครับ <laughs> นี่ครับรถคันทั้งหลังนี่ครับรถนี่ครับนี่ แล่นมากครับนี่เป็นการขับส่งนะครับ <coughs> ซึ่งอากาศก็เย็นมาก ครับก็เสียงบ่ค่อยดีปานใดเนาะ <laughs> นี่ครับนี่ เมื่อนี้รับภารกิจครับมาส่ง Ford Ranger ตัวนี้4ประตู 4 wheel นะครับนี่ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่สวยๆเดิมๆบางๆราคาถูกๆครับราคาหลักหมื่น นี่นะครับ ขายกันตามสภาพครับมาส่งให้ท่านผู้ชม ได้ไปใส่งานได้ขนเงินขนทองเข้าบ้าน ครับทับกับท่านเจ้าของรถใหม่ นี่ก็ขอแสดงความยินดีครับดีใจนำครับนี่ได้รถดีๆไว้ใส่ในราคาบ่แพงในราคาหลักหมื่นนะครับ <laughs> นี่ เงินแสนมีท่อนบักหลายครับ <laughs> เอา รถเดิมๆสไตล์นี่ครับนี่ น่าใส่อีกคันหนึ่งครับนี่ นี่ครับนี่บรรยากาศเนาะถ่ายบรรยากาศให้ชมก่อน ทุ่งนากำลังเหลืองครับกำลังได้เกี่ยวกัน พี่น้องกำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันครับนี่ นี่นะครับ โอ้เหลียวไปทางไหนก็เหลืองครับกำลังเหลืองเหลือง เลย เอาจังพ้อกันกับเจ้าของรถใหม่ครับผม